สวัสดีค่ะเด็กๆ วันนี้ก็มาพบกับคุณครูนุกอีกแล้วนะคะ ก่อนไปเริ่มเรียนคุณครูมีแบบทดสอบการพิมพ์สัมผัสให้นักเรียนได้ฝึกกันค่ะ ขั้นตอนการเข้าแบบทดสอบพิมพ์สัมผัส ขั้นตอนการเข้าแบบทดสอบพิมพ์สัมผัสบนคอมพิวเตอร์หรือโน้ตบุ๊ก อย่างแรกนะคะ ให้นักเรียนเข้าโปรแกรม Google Chrome ค่ะ จากนั้นให้นักเรียนพิมพ์ค้นหาว่าพิมพ์สัมผัสออนไลน์นะคะ เมื่อนักเรียนพิมพ์เสร็จแล้วนะคะ ให้กด Enter เพื่อค้นหาค่ะ จากนั้นจะขึ้นหน้านี้มานะคะ ให้นักเรียนเลือกไปที่ลิงก์แรกค่ะ หรือ ดับเบิลยู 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 ดอท ไทปิ้งสตัดดี้ ดอท คอม ให้นักเรียนมองไปที่แถบซ้ายมือนะคะ แล้วเลือกไปที่บทเรียน สี่ ค่ะ จากนั้นให้นักเรียนเลือกไปที่คำสำหรับฝึกพิมพ์ หนึ่ง ค่ะ จากนั้นให้นักเรียนคลิกที่กล่องข้อความ แล้วเริ่มฝึกพิมพ์สัมผัสได้เลยค่ะ พิมพ์จนกว่าจะมีหน้าสรุปผลคะแนนขึ้นมาให้นักเรียนดูเลยนะคะ ก่อนพิมพ์ นักเรียนอย่าลืมเปลี่ยนภาษาก่อนนะคะ ขั้นตอนการเข้าแบบทดสอบพิมพ์สัมผัสบนสมาร์ทโฟนหรือแท็บเล็ต
ให้นักเรียนเลือกแอปพลิเคชันมาหนึ่งแอปนะคะ เพื่อใช้ค้นหาข้อมูลในอินเทอร์เน็ตค่ะ จะเป็นแอป Google หรือแอป Safari ก็ได้นะคะ ในตัวอย่างคุณครูใช้แอป Google ค่ะ จากนั้นนะคะ ให้นักเรียนพิมพ์ค้นหาว่าพิมพ์สัมผัสออนไลน์ค่ะ เมื่อนักเรียนพิมพ์เสร็จแล้วนะคะ ให้กดค้นหาค่ะ จากนั้นจะขึ้นหน้านี้มานะคะ ให้นักเรียนเลือกไปที่ลิงก์แรกค่ะ หรือ ดับเบิลยู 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 ดอท ไทปิ้งสตัดดี้ ดอท คอม จากนั้นให้นักเรียนสังเกตที่แถบซ้ายมือนะคะ แล้วเลือกไปที่บทเรียน สี่ ค่ะ จากนั้นเลือกไปที่คำสำหรับฝึกพิมพ์หนึ่งนะคะ ให้นักเรียนกดที่กล่องข้อความเพื่อฝึกพิมพ์ได้เลยค่ะ พิมพ์จนกว่าจะมีหน้าสรุปผลคะแนนขึ้นมาให้นักเรียนดูเลยนะคะ
เกร็ดความรู้ เด็กๆ เคยได้ยินหรือคุ้นกับคำว่า debug บ้างไหมคะ เดี๋ยววันนี้เราไปดูความหมายของคำว่า debug กันค่ะ ในยุคแรกของคอมพิวเตอร์ วิศวกรมักพบแมลงตัวเล็กๆ อยู่ภายในเครื่องคอมพิวเตอร์ ซึ่งทำให้การทำงานผิดพลาด เราจึงเรียกข้อผิดพลาดที่เกิดขึ้นในระบบคอมพิวเตอร์ว่าบั๊ก ซึ่งมีความหมายว่าแมลง โดยเมื่อปี พศสองพันสี่ร้อยเก้าสิบ เกตเมอร์เรย์ฮอปเปอร์ จดบันทึกไว้ว่ามีการพบแมลงในเครื่อง Mark ทู ที่มหาวิทยาลัยฮาร์วาร์ด จึงเป็นที่มาของการเรียกกระบวนการแก้ไขข้อผิดพลาดของโปรแกรมว่า debug ซึ่งหมายถึงการกำจัดแมลงนั่นเองค่ะ สำหรับในวันนี้นะคะ เราก็จะมาเรียนกันในเรื่องเทคโนโลยีสารสนเทศ รายวิชาเทคโนโลยีค่ะ จุดประสงค์การเรียนรู้ หนึ่ง นักเรียนอธิบายความหมายของเทคโนโลยีสารสนเทศได้ สอง นักเรียนบอกคุณสมบัติของข้อมูลสารสนเทศที่ดีได้ สาม นักเรียนบอกประโยชน์ของข้อมูลสารสนเทศได้ เรามาดูความหมายของเทคโนโลยีและสารสนเทศกันนะคะ เทคโนโลยี คือการนำความรู้ทางวิทยาศาสตร์มาประยุกต์ใช้ในการประดิษฐ์สิ่งต่างๆ ให้เกิดประโยชน์ เพื่อตอบสนองความต้องการของมนุษย์นะคะ สารสนเทศ คือ ข้อมูลที่ผ่านการประมวลผล หรือจัดระบบแล้วเพื่อให้มีความหมายและสามารถนำไปใช้หรืออ้างอิงได้นะคะ ดังนั้นเทคโนโลยีและสารสนเทศ คือการนำเทคโนโลยีมาใช้ในการจัดทำสารสนเทศ ในรูปแบบต่างๆ เช่น ข้อความ ตัวอักษร ตัวเลข ภาพนิ่ง ภาพเคลื่อนไหว เป็นต้นค่ะ อุปกรณ์เทคโนโลยีสารสนเทศประกอบด้วย ระบบสื่อสารโทรคมนาคม ระบบคอมพิวเตอร์ และระบบฐานข้อมูล เช่น ระบบโทรศัพท์ โทรสาร วิทยุ โทรทัศน์ เป็นต้น คุณสมบัติของข้อมูลสารสนเทศที่ดีนะคะ หนึ่ง มีความสมบูรณ์ถูกต้องเชื่อถือได้ค่ะ สอง มีความเป็นปัจจุบันและทันต่อเหตุการณ์ต่างๆที่เกิดขึ้น สาม มีความเกี่ยวข้องในเรื่องราวที่ต้องตัดสินใจ สี่ มีความสะดวกในการค้นหา ห้า มีความชัดเจน ไม่ซ้ำซ้อนนะคะ ประโยชน์ของข้อมูลสารสนเทศ หนึ่ง ใช้ในการวางแผนการบริหารงาน สอง ใช้ประกอบการตัดสินใจ สาม ใช้ในการควบคุมสถานการณ์หรือเหตุการณ์ที่เกิดขึ้น สี่ เพื่อให้การบริหารงานมีระบบลดความซ้ำซ้อนนะคะ ระบบสารสนเทศนะคะ คือระบบที่มีการนำคอมพิวเตอร์มาช่วยในการรวบรวมจัดเก็บข้อมูล หรือจัดการกับข้อมูลให้เป็นสารสนเทศ ที่สามารถนำไปใช้ในการประกอบการตัดสินใจได้อย่างถูกต้องในเวลาอันรวดเร็วนะคะ กระบวนการทำงานของระบบสารสนเทศ ระบบสารสนเทศประกอบด้วยกระบวนการทำงานหลักๆ ดังต่อไปนี้นะคะ หนึ่ง การนำเข้าข้อมูล Input เป็นการนำข้อมูลดิบที่ได้จากการเก็บรวบรวมเข้าสู่ระบบ เพื่อนำไปประมวลผลให้เป็นสารสนเทศ เช่น การบันทึกการขายรายวัน บันทึกคะแนนเก็บของนักเรียน เป็นต้น สอง การประมวลผลข้อมูล Process เป็นการคิด คำนวณ หรือเปลี่ยนแปลงข้อมูลดิบให้เป็นสารสนเทศ อาจทำได้ด้วยการเรียงลำดับ การคำนวณ การจัดรูปแบบ และการเปรียบเทียบตัวอย่างการประมวลผล เช่น การคำนวณรายได้ของผู้ปกครอง การนับจำนวนวันหยุดราชการบนปฏิทิน เป็นต้น สาม การแสดงผล Output เป็นการนำผลลัพธ์ที่ได้จากการประมวลผลมาแสดงในรูปแบบที่ผู้ใช้ต้องการ เพื่อส่งเสริมหรือช่วยในการตัดสินใจ สี่ การจัดเก็บข้อมูล Storage เป็นการจัดเก็บข้อมูลดิบหรือสารสนเทศทั้งหมดที่เกี่ยวข้องกับระบบสารสนเทศ เนื่องจากการนำข้อมูลดิบเข้าสู่ระบบมีการจัดเก็บจนถึงระยะยาวระยะหนึ่ง แล้วจึงนำไปประมวลผล นี่คือภาพแสดงกระบวนการประมวลของข้อมูลในระบบสารสนเทศนะคะ เมื่อเรารับข้อมูล เราจะต้องมีการประมวลผลข้อมูล และจัดเก็บข้อมูล จากนั้นเราจะแสดงผลข้อมูลค่ะ ส่วนประกอบของระบบสารสนเทศ ส่วนประกอบที่สำคัญของระบบสารสนเทศมี ห้า ส่วนคือ หนึ่ง บุคลากร สอง ข้อมูลหรือสารสนเทศ สาม ขั้นตอนการปฏิบัติ สี่ เครื่องคอมพิวเตอร์ ห้า ซอฟต์แวร์ ส่วนประกอบทั้ง ห้า ส่วนนี้ทำให้เกิดสารสนเทศได้ หากขาดส่วนประกอบใดหรือส่วนประกอบใดไม่สมบูรณ์ ก็อาจทำให้ระบบสารสนเทศไม่สมบูรณ์ เช่น ใช้เครื่องคอมพิวเตอร์ไม่เหมาะสมกับงาน ก็จะทำให้งานล่าช้า ไม่ทันต่อการใช้งาน การดำเนินการระบบสารสนเทศจึงต้องให้ความสำคัญกับส่วนประกอบทั้ง ห้า นี้ บุคลากร Peopleware เป็นส่วนประกอบที่สำคัญ เพราะบุคลากรที่มีความรู้ ความสามารถและเข้าใจวิธีการให้ได้มาซึ่งสารสนเทศ จะเป็นผู้ดำเนินการในการทำงานทั้งหมด บุคลากรจึงต้องมีความรู้ความเข้าใจในการใช้เทคโนโลยีสารสนเทศ บุคลากรภายในองค์กรเป็นส่วนประกอบที่จะทำให้เกิดระบบสารสนเทศด้วยกันทุกคน เช่น ร้านขายสินค้าแห่งหนึ่ง บุคลากรที่ดำเนินการในร้านค้าทุกคน ตั้งแต่ผู้จัดการถึงพนักงานขาย เป็นส่วนประกอบที่จะทำให้เกิดสารสนเทศได้ ข้อมูลหรือสารสนเทศ Data Information เป็นวัตถุดิบที่ทำให้เกิดสารสนเทศ ข้อมูลที่เป็นวัตถุดิบจะต่างกันขึ้นกับสารสนเทศที่ต้องการ เช่นในสถานศึกษามักจะต้องการสารสนเทศที่เกี่ยวข้องกับข้อมูลนักเรียน ข้อมูลผลการเรียน ข้อมูลคุณครู ข้อมูลการใช้จ่ายต่างๆ ข้อมูลเป็นสิ่งที่สำคัญประการหนึ่งที่มีบทบาทต่อการให้เกิดสารสนเทศ ขั้นตอนการปฏิบัติงาน Process ขั้นตอนการปฏิบัติงาน เป็นระเบียบวิธีการปฏิบัติงานในการจัดเก็บรักษาข้อมูลให้อยู่ในรูปแบบที่จะทำให้เป็นสารสนเทศได้นะคะ เช่น กำหนดให้มีการป้อนข้อมูลทุกวัน ป้อนข้อมูลให้ทันตามกำหนดเวลา มีการแก้ไขข้อมูลให้ถูกต้องอยู่เสมอ กำหนดเวลาในการประมวลผล การทำรายงาน การดำเนินการต่างๆ ต้องมีขั้นตอน หากขั้นตอนใดมีปัญหา ระบบก็จะมีปัญหาด้วย เพราะทุกขั้นตอนมีผลต่อระบบสารสนเทศนะคะ ฮาร์ดแวร์ คืออุปกรณ์ต่างๆ ที่ประกอบขึ้นเป็นเครื่องคอมพิวเตอร์ ซึ่งจับต้องได้ เครื่องคอมพิวเตอร์ซึ่งเป็นเครื่องมือที่ช่วยในการจัดการสารสนเทศ คอมพิวเตอร์ช่วยประมวลผล คัดเลือก คำนวณ หรือพิมพ์รายงานผลตามที่ต้องการ คอมพิวเตอร์เป็นอุปกรณ์ที่ทำงานได้รวดเร็ว มีความแม่นยำในการทำงาน และทำงานได้ต่อเนื่อง คอมพิวเตอร์และอุปกรณ์ต่างๆ สามารถแบ่งเป็น สาม หน่วยคือ หนึ่ง หน่วยรับข้อมูล Input Unit ได้แก่ แป้นพิมพ์ เมาส์ ไมโครโฟน สอง หน่วยประมวลผลกลาง Central Processing Unit หรือ ซี พี ยู นะคะ ซี พี ยู จะเป็นสี่เหลี่ยมอันเล็กๆ อยู่ข้างในเคสนะคะ บางคนเข้าใจว่าเคสเรียกว่า ซี พี ยู จริงๆ แล้วไม่ใช่นะคะ จริงๆ แล้ว ซี พี ยู จะอยู่ด้านในของเคสค่ะ สาม หน่วยแสดงผล Output Unit ได้แก่ จอภาพ ลำโพง เครื่องพิมพ์ ซอฟต์แวร์ คือลำดับขั้นตอนคำสั่งให้เครื่องคอมพิวเตอร์ทำงานตามวัตถุประสงค์ที่วางไว้ ซอฟต์แวร์จึงหมายถึงชุดคำสั่งที่เรียงเป็นลำดับขั้นตอน สั่งให้คอมพิวเตอร์ทำงานตามต้องการ และประมวลผล เพื่อให้ได้สารสนเทศที่ต้องการ ซอฟต์แวร์หรือชุดคำสั่งคอมพิวเตอร์แบ่งออกเป็นสองประเภทนะคะ หนึ่ง ซอฟต์แวร์ระบบ คือซอฟต์แวร์ที่ใช้จัดการกับระบบคอมพิวเตอร์และอุปกรณ์ต่างๆ ที่มีอยู่ในระบบ เช่น ระบบปฏิบัติการ Windows ระบบปฏิบัติการ ไอ โอ เอส เป็นต้น สอง ซอฟต์แวร์ประยุกต์ คือซอฟต์แวร์ที่พัฒนาขึ้นเพื่อใช้งานด้านต่างๆ ตามความต้องการของผู้ใช้ เช่น ซอฟต์แวร์ประมวลผลคำ ใช้สำหรับพิมพ์เอกสาร สามารถแก้ไข เพิ่ม แทรก ลบ และจัดรูปแบบเอกสาร ซอฟต์แวร์ตารางการทำงาน ช่วยในการคิดคำนวณ เป็นต้น การประมวลผลข้อมูล คือกระบวนการจัดการข้อมูลให้เป็นสารสนเทศ การใช้คอมพิวเตอร์ในการประมวลผลข้อมูลเป็นสารสนเทศ แบ่งเป็น สอง วิธีคือ หนึ่ง การประมวลผลแบบเชื่อมตรง คือการประมวลผลที่คอมพิวเตอร์จะทำงานทันทีที่มีการส่งข้อมูลเข้าไป เช่น การกดเงินที่ตู้ เอ ที เอ็ม การจองตั๋วเครื่องบิน เป็นต้น สอง การประมวลผลแบบกลุ่ม คือการประมวลผลจากการเก็บรวบรวมข้อมูลสะสมไว้ในระยะเวลาที่กำหนด แล้วจึงทำการประมวลผลพร้อมกัน เช่น การสำรวจความนิยมการเลือกตั้ง หรือสำรวจความคิดเห็น เป็นต้น ขั้นตอนการรวบรวมข้อมูล หนึ่ง กำหนดวัตถุประสงค์ หรือเป้าหมายที่ชัดเจนในการค้นหาข้อมูล สอง วางแผนรวบรวมข้อมูล เพื่อความสะดวกในการจัดทำ เช่น ประเภทของข้อมูล แหล่งของข้อมูล วิธีการเก็บข้อมูล เป็นต้น สาม ดำเนินการสืบค้น ค้นหาและรวบรวมข้อมูล จากแหล่งข้อมูลที่เชื่อถือได้และหลากหลาย เช่น สืบค้นจากอินเทอร์เน็ต ค้นคว้าจากห้องสมุด สอบถามผู้รู้ เป็นต้น สี่ พิจารณาความน่าเชื่อถือของข้อมูล เช่น เป็นความจริง ทันสมัย และเหมาะสมในการนำไปใช้งาน เป็นต้น ห้า สรุปผลข้อมูลแต่ละหัวข้อให้เข้าใจง่าย สะดวกในการนำไปใช้ และต้องอ้างอิงที่มาของข้อมูล ขั้นตอนการประมวลผล หนึ่ง การคำนวณ คือการคำนวณทางคณิตศาสตร์ ตรรกศาสตร์ สอง การเรียงลำดับข้อมูล คือการจัดเรียงตามลำดับความสำคัญ หรือการใช้งาน สาม การดึงข้อมูลมาใช้ คือการค้นหาข้อมูลที่ต้องการนำมาใช้งาน สี่ การรวบรวมข้อมูล คือการนำข้อมูลตั้งแต่สองชุดขึ้นไป มารวมเป็นชุดเดียวกัน ห้า การสรุป คือการรวบรวมข้อมูลที่มีอยู่ ให้อยู่ในรูปแบบสั้นๆ กระทัดรัดตามต้องการ หก การสร้างข้อมูลชุดใหม่ คือการสร้างข้อมูลใหม่ขึ้นมาจากข้อมูลเดิม เจ็ด การปรับปรุงข้อมูล คือการเพิ่มข้อมูล การลบข้อมูล และการเปลี่ยนค่า ข้อมูลที่มีอยู่ให้ทันสมัยอยู่เสมอ การนำเสนอสารสนเทศ คือการแปลผลลัพธ์จากการประมวล อยู่ในรูปแบบที่เข้าใจง่าย เพื่อเผยแพร่เป็นประโยชน์แก่ผู้สนใจ วิธีการนำเสนอมีหลายแบบ เช่น รายงาน แผ่นพับ บรรยาย พรีเซนเทชัน อินโฟกราฟิก วิดีโอ เป็นต้น หรือจัดทำในรูปแบบออนไลน์ เช่น พีซี ดอท คอม สไลด์แชร์ วิกิพีเดีย ฟลิปบุ๊กออนไลน์ เป็นต้น รูปแบบการเรียนรู้ที่ใช้ไอทีเป็นฐาน รูปแบบการจัดการเรียนรู้ที่ใช้เทคโนโลยีสารสนเทศเป็นเครื่องมือ เพื่อสร้างนักเรียนเป็นพลโลก สามารถใช้เทคโนโลยีเป็นเครื่องมือในการเรียนรู้ สร้างเครือข่ายการเรียนรู้ร่วมกัน อย่างสร้างสรรค์ มีความรับผิดชอบ และสามารถประเมินผลจากชิ้นงานที่เกิดจากกิจกรรมการเรียนรู้ เชื่อมโยงสู่ชีวิตจริง เช่น Project Work Multimedia Project Work และ Collaboration Workshop เป็นต้น สรุปการเรียนในวันนี้นะคะ เทคโนโลยีสารสนเทศ หรือ ไอ ที คือการประยุกต์ความรู้ทางวิทยาศาสตร์มาใช้ในระบบสารสนเทศ ตั้งแต่กระบวนการจัดเก็บ ประมวลผล และเผยแพร่สารสนเทศ เพื่อช่วยให้ได้สารสนเทศที่มีประสิทธิภาพและรวดเร็วทันต่อเหตุการณ์ โดยเทคโนโลยีสารสนเทศ ระบบสารสนเทศ คือระบบที่มีการนำคอมพิวเตอร์มาช่วยในการรวบรวม จัดเก็บข้อมูล หรือจัดการกับข้อมูลให้เป็นสารสนเทศ ที่สามารถนำไปใช้ในการประกอบการตัดสินใจได้อย่างถูกต้อง ในเวลาอันรวดเร็ว การประมวลผลข้อมูล คือกระบวนการจัดการข้อมูลให้เป็นสารสนเทศ แบ่งเป็นสองวิธี หนึ่ง การประมวลผลแบบเชื่อมตรง สอง การประมวลผลแบบกลุ่ม สำหรับในวันนี้นะคะ เราก็เรียนกันแค่นี้ก่อนนะคะ ไว้เจอกันใหม่ครั้งหน้าค่ะ สวัสดีค่ะ